เออ บรรยากาศบดบดมืดมืดครับพ่อแม่พี่น้องพะเยาวันนี้ เออ เดี๋ยวมันนั่งกับสลากอดนี่ครับผม อ้าวสลากอด
โอ้สวัสดีครับปากันแล้วเนาะ
โอ้ ปากันแล้วครับผมบรรยากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
บรรยากาศดีครับอย่างอี้มันต้องจัด
เออ จองจัดแล้วเนาะเออไหนล่ะ
ครับ โอ้เห็นน้อยครับวันนี้โอ้
โอ้ ห่อเหือออกข้างขวดเหรอ
โอ้โห
เออ
วันนี้กับแก้มพิเศษครับผมวันนี้
อ๋อยกยกกันยกกันเนาะเออ
วันนี้ปลานึ่งครับผม
อ๋อ ผมวันนี้มีป่านึ่งกันได้โอ้เอาป่าไหนมานึ่งครับ
มีสองตัว
โอ้โหวันนี้ได้กินป่านึ่งกันด้วยไหนล่ะ
นี่พอเตอะนี่ อ่ะซอสก็มีน้ำเอา คัดสรรกินคนเดียว แต่วันนี้จะกินผักนะครับ
อ๋อไม่ได้กินพักเลย
ครับผม
โอ้เนาะโอ้ป่าอย่างครับนี่
เป็นให้เป็นปลาทับทิมครับนะ สีสดใสครับ
ปลาเท่าทิมนึ่งมะนาวกะโอ
นี่นึ่งมะนาวเหมาะครับผม
้เอาไอ เออ
อืม
มันมันหลังหวยออกมันก็จีเอเนาะกับแก้มเนาะ
หลังหวยออกก็จะเนี่ยเฮ้ย
หลอนหน่อยแต่
มันแค่หลอน
เอาจิ้มจิ้มเดี๋ยวเอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์หนังออกกัน
โอ้ปลานี่มากินนะครับปลานี่เอาเก็บเก็บไว้กินก่อนเอากินกินพักก่อน
อ๋อ
ซอสกับนี้ครับ
อ๋อใส่ซอสด้วยนะ
ครับผมใส่ซอสตัว
อ๋อ มี
อีกอะสิ่งที่ต้องการ